เดี๋ยวมาติดตามกันนะคะ ตอนนี้เราไปเริ่มข่าวกันที่บรรยากาศการลงนามถวายพระพร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ณ ศาลา หนึ่งร้อย ปี โรงพยาบาลศิริราชกันก่อนค่ะ พสกนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่าจากทั่วทุกสารทิศ รวมถึงคณะนักเรียนนิสิตนักศึกษา ข้าราชการพ่อค้าประชาชนจากทั่วประเทศ ยังคงหลั่งไหลทยอยเดินทางมาร่วมลงนามถวายพระพรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ณ ศาลาศิริราช หนึ่งร้อย ปี โรงพยาบาลศิริราชอย่างต่อเนื่อง อาทิคณะกำนันผู้ใหญ่บ้าน กลุ่มสตรีแม่บ้านอสม ตำบลด่านเกวียน จังหวัดนครราชสีมา องค์การบริหารส่วนตำบลขุนทะเล จังหวัดนครศรีธรรมราช คณะองค์การบริหารส่วนตำบลโคกทราย จังหวัดพัทลุง ชมรมผู้สูงอายุอบต.รำแดง จังหวัดสงขลา คณะครูและนักเรียนโรงเรียนตลาดคลองสวน จังหวัดสมุทรปราการ องค์การบริหารส่วนตำบลขามเท่า จังหวัดนครราชสีมา โรงเรียนจิตเมธฝ่ายปฐมวัย คณะลูกเสือและยุวกาชาดโรงเรียนวัดมงคลวราราม
อยากให้ ท่านนะคะทรงมีพระพลานามัยที่สมบูรณ์นะคะอยู่เป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทยตลอดไปค่ะชั่วกาลนานค่ะ
อยากให้คนไทย ทุกท่านนะครับรัก ในหลวงนะครับ ไม่ว่า ท่านจะอยู่ที่ไหนอย่างไรคนต่างแดนอย่างไรก็ขอให้ จงระลึกถึงว่าพระองค์ท่านได้ทำงานมา หนักมากแล้ว เราจะทำยังไงเราจะทำอะไรเพื่อทำความดีให้พ่อ
จริงๆคนไทยเพื่อท่านเนี่ยท่านอยากให้คนไทยสามัคคีกันนะคนไทยทุกคนก็ต้องทำตามนโยบาย ที่ท่านดำริไว้ว่าคนไทยเราต้องรักษาสามัคคีกันนะฮะแล้วก็ ต้องซื่อตรงต่อกันนะนะในในที่ท่านท่านต้องการแบบนั้น
สำหรับยอดผู้ร่วมลงนามถวายพระพรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ณ ศาลา หนึ่งร้อย ปี โรงพยาบาลศิริราช ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายนปีที่แล้วจนถึงวันนี้มีทั้งสิ้น หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รายชื่อ และเฉพาะวันนี้มีผู้มาลงนามถวายพระพรจำนวน สี่พันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด รายชื่อค่ะ